มื้อดีอีกมื้อนึงตอนนี้ผมอยู่ที่วัดธรรมศรีทนนะครับอยู่ปากคาเฮาพระครู่เพิ่นสิพาไปสวนเงาะครับพี่น้องครับเพิ่นครู่เพิ่นสิพาไปสวนเงาะแล้วมื้อนี้ผมสิมีลูกสาวไปนำครับสิมีลูกสาวไปนำ สิมี น้องไอรินไปนำนะครับสิพาน้องไอรินไปเข้าสวนเงาะพระครู่เพิ่นพาไปเด้ครับเพิ่นมีสวนเงาะแต่ว่าสวนเงาะนั่นอยู่หม่องไหนผมก็บ่ฮู้กันครับอยู่ปากคาดนั่นมีคุณแม่ไปพร้อมครับคุณแม่พร้อมครับ คุณแม่ไปพร้อมนะครับ สาวปากคาดครับพี่น้องครับเบิ่งว่าหมอลำสิบุกสวนเงาะเพิ่น นะครับพระครูเพิ่นสิพาไปเดี๋ยวพี่น้องได้อเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวสิท้าแม่เบิ่งเองครับไปกันครับผม ตอนนี้สิมาสวน เงาะนะครับเด้อสวนเงาะนะครับ อันนี้แต่ว่าก่อนเขามาสวนเงาะจะเป็นสวนยางก่อน โอ้ครับเป็นวาสนานะครับ พี่น้องแต่ว่าผมมานี่ผมขับรถให้ พระครู่นะครับ ผม พระครู่เล่านะครับ ผมดีใจหลายพระครู่ได้นั่งรถผมนะครับพระครู่มาเก็บสิพาผมมาเก็บบักเงาะนะครับ อยู่สวนเพิ่นเลยครับสวนของลูกศิษย์เล่าเป็นบ่ครับพระครู่
ของผู้ช่วยของผู้ช่วยบ้านบ้านดน
ของผู้ช่วยเบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ
เลี้ยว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 
นี่แหละครับฮอดแล้วครับผม
เลี้ยว
สวนเงาะครับผม โอ้โห
ไปจอดกันเลย
เอาละครับพี่น้องไงบ่ครับ สวนเงาะอีหลีครับผมโอ้ยเคยเห็นแต่อยู่จันทบุรี อยู่ปากคาดก็มีคือกันพี่น้องเบิ่งเอารถ พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้โห สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี โอ้นะครับป้าคือดกแกะ มีทุเรียนป่ะครับเนี่ยพ่อครู
มี
มีด้วย <laughs> ป้าพี่น้องครับเอาเดี๋ยวอย่างน้อยเข้าไปเบิ่งบรรยากาศครับ เอา มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับโอ้พระครู่นะครับนำผมมาอยู่ที่สวนเงาะ สวนเงาะโอ้ เอาไปส่งใส่นะครับเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไปส่งใส่นะครับเนี่ย
คนเขาจะมาเอาครับ อันนี้เจ้าของหมอลำ คำผุนร่วมมิตรครับผม
ครับสวัสดีโอ
เดี๋ยวขอเว้ลาเอาในรถมาแป๊บ
ครับครับเบิ้งนะครับพี่น้อง
ของฝากโยมวิทูล
โอ้ปาดอันบนบ่ครับ ปาดโอ้ยลูกๆผมก็สิดีใจแท้
ให้ถุงไว้
ครับครับเดี๋ยว มาเบิ้งลูกสาวผมกันนำมาคือกัน หลวงปู่แล้วจ้างนับเลยครับพี่น้องผมเป็นมาซื้อๆเด้อ <laughs> มาเบิ่งลูกสาว ลูกสาว
ก่อนได้ไหมอ่ะแอบชิมแล้วเนี่ย
อีหลาเคยมาบ่เนี่ยลูก
หนูเคยมาอยู่เทื่อหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวอันเนี้ย
คุณครูมากเลย
ว้า เบิ่งดูฮะ
คุณครูพามา
คุณครูพามา โอ้ เพิ่นก็ขายแหละครับผู้ใดเพิ่นเก็บไว้ทางเฮาครับ โอ้ สุดยอดมาก ต้องลองเพลงในสวนเงาะให้สวนเงาะฟังบัดนี้เงาะมันสิเกิดได้เกิดงามๆมาซั่นเพิ่นว่า <laughs> เคยมามันก็เคยมาเทื่อนึง
เทื่อหนึ่งค่ะ
ครูพามา
ค่ะ
อ๋อ
พามาเล่นแล้วพูดกับผ้า เด็ดกินเลยค่ะ เราจังสื่อ
<laughs> เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวย่างไปทั้งคุณนะครับพี่น้องครับ ดูครับพี่น้องพูดนะ ผมเคยเห็นแต่จันทบุรีครับผม พบเจอที่จันทบุรีแต่ว่าตอนนี้ต้องพบเธอที่ปากคาดแล้วนะครับเนี่ย เงาะครับเห็นบ่ครับเห็นครับเงาะ ขออนุญาตเด้อ พระอาจารย์แล้วว่าเก็บได้ว่าท่าน สุดยอดมาก เนี่ย นี่เดี๋ยวเพิ่นจะเอาไว้ทางเฮาอ่ะลูก
มันมีเลยบอกค่ะพ่อ
อันนี้คุณแม่เจ้าของสวนนั่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้พานางเอกใหม่ มาพร้อม
มาบอกค่ะโอ้ย
นี่นางแม่นางเอกนะครับ แต่ว่านางเอกผมเพิ่นว่าเพิ่นเคยมาสวนเงาะอยู่เด้
แม่นค่ะ
สวนนี่บ่ลูก
เพิ่นเป็นคนอยู่ปากคานี่นะครับ
สมสนุก
มากับหน่วยงานไหน
หนูมากับคุณครูค่ะ
บอก
คุณครูพามาเด็ดกินฟรีก็มีว่าท่านว่า
เมื่อวานนี่ก็มาพวกกันพวกคนพิสัยมา
อันนี้เป็นคุณแม่สวนเจ้าของนะครับ อันนี้ก็เป็นคุณพ่อเจ้าของนะครับเบิ่งเด้อครับ คนรวยเพิ่นเป็นจังซี่ล่ะครับ ผม โอ้ของเขามีอย่างแน่เนี่ยครับแม่ของเขามีอย่างแน่
มีงอมีมังคุดมีร่องกองค่ะ
โอ้มีเบิดเลย
มีเหมือทุเรียนก็มีแต่ว่ามันแห่งเหมือดละ
โอ้ผมไปล่ำอยู่ศรีสะเกษขุนหาญ
ค่ะก็จะมี
ทุเรียนบุญอยู่วัดเด้ครับอยู่วัดมีสวนทุเรียนด้วยครับ
แม่นแถวจันทร์แถวระยองก็อยู่วัดก็มี
นะครับ แต่ว่ามาได้กันย้อนพระครู่เฮานะครับ
เดี๋ยวพ่อครู่โอ้ยได้เงินพ่อครู่หลายเลยเด้ซื้อฝากผู้นั้นผู้นี้
พระครู่จะเอามาไอ้ฉลองพัดยศอยู่ครับ เดี๋ยวจะเป็นเมื่อไหนเนี่ยจะบอกเชิญในเดือนพฤศจิกาครับผมครับก็ได้บารมีพระครู่แล้วครับได้ซอยของลูกหลานอยู่ อันนี้ให้ผู้ใดครับพระครู่
นี่ยกให้โยมมิทุน
วัดโถ พระครู่ก็จะหูใจผมนี่แหละ ผลไม้ที่ผมชอบที่สุดคือเงาะครับผม
เพราะว่าอยู่วัดเกิดขอน้ำโยมมา
อ๋อจ้า
สองสามถุงอยู่
ใส่บีเอ็มครับใส่บีเอ็มใส่ด้านหลังครับ
แต่ว่าเงาะก็จะเอาเป็นไม้มันหวานๆเปรี้ยวๆ
ค่ะมันยังบ่สุกดี อันนี้หวานมีแต่หวานแล้วบ่ที่นี่
เออ
คันสุกไหมเป็นจังซั่นแหละหวานอมเปรี้ยว พรพ่อได้นั่น
เอาครับ เบิ่งลูกสาว อีหลามากินหรือยังไงลูก กินหมักเงาะหรือว่ากินหรือยัง
เฮ้ยหนูมากินทุเรียนแล้วค่ะพ่อ
ฮะ
<laughs> มักทุเรียนค่ะ
มักทุเรียน <laughs> เหมือนบอสดีมเนี่ยบอสดีมได้กินทุเรียนเนี่ยแต่ว่าพ่อกินทุเรียนมาได้
โอ้ยพลาดมาก
เงาะสีไปค่ายเงาะสีเนาะ
ใส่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 เบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่ง
เงาะสีกับเงาะโรงเรียนคนละนั่น
อันนี้เขาเอิ้นว่าเงาะยังครับเนี่ย
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
เงาะสีมันสีแดง แดงแบบว่า มันสีเปรี้ยวนะ
พระครูเราพานำเบิงครับอ๋ออันนี้ต้นทุเรียนป่ะครับเนี่ย
ทุเรียนทุเรียน
โอ้ทุเรียนก็เป็นอะไรครับพี่น้องเห็นบ่ โอ้ ไอ้เพิ่นว่าจังไหนก็ได้เงินจากพระครูหลายแล้ววะติ <laughs>
นี่เงาะสีมันสิเป็นแดงสิ
อ๋อเงาะสีอันนี้เงาะสี
บางมันเห็น
ซิมได้บ่
ได้
เดี๋ยว น้องไอริน เบิ่งกับลูกสาว อีหลาจะตัวแล้วอีหลากินเลย
กินได้ปะคะ
เออ
นี่นะคะ
เออ <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่
คือจังบักเงาะนี่แหละค่ะ
<laughs> มันน่ะเป็นเงาะ <laughs>
บ่ค่อยสมด้วยค่ะ
อันนี้นะผมก็จะกินด้วยกันนะครับ การกินมะเงาะที่ดีนี่ต้องเอาใส่ปากกันเลยนะครับพี่น้อง
หวานปะ
ใครไหนได้ครับ
เงาะสีมันจะแดงเข้ม
พอดีเลยได้มาล้ำบึงการ
สวนมันเป็นเกาะน้อย
บ่แม่นพระครู่อยากเห็นอัน นางเอกบ่ ไอ้ฉลองที่ฉลองเลยน่ะอยากเห็นนางเอกบึงการบ่เสียงดีป่ะครับพระครู่
ดี
ฮะ
ดีสุดยอด
ดีสุดยอด ได้ฟังเลยตีแล้วเนี่ย
ฟังแล้วฟังแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นมากแล้วครับ ได้ไปกราบไปถวายพระครู่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นสวนของคุณแม่นะครับพระครู่มานี่ดูอยู่มันบ่ครับ
มาดู
เจ้าสั่งร้อยล้างคนน่ะจะได้สิเก็บได้
โอ้สั่งลอยลังเอาพี่น้องครับถ้ามีโอกาสพี่น้องมาใดนะครับ สวนไร่
ลลิตา
ละลิตานะครับ ปากคาดบึงการเท่ามีสุยางสูแนวนะครับ
เบินดนบ้านเบินดน
บ้านเวิร์นโดนนะครับ บ้านเวิร์นโดนนะครับเอาลูกไอรินมานี่เลยลูกไอรินมานี่หน่อย นะครับ
เดี๋ยวกินเงาะก่อน ได้จ้ะ
ครับ ฝากลูกสาวไว้ด้วยนะครับ ลูกสาว นางเอกน้อยคนใหม่นะครับ เป็นพี่น้องบึงกาฬนะครับ เอาฝากน้ำฝากน้ำฝากน้ำเร็ว
สวัสดีค่ะ ฝากน้องไอริณ ชลลดาในเด้อค่ะ ฝากพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ให้กำลังใจหนูในเด้อค่ะ
ติดตามเพจด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเบิ้งน้องไอริณเทิงเวทีแน่นอนครับ อาจจะมีเพลงเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องก็ได้ช่วงปิดฤดูกาลเนาะโอเคครับ มื้อนี้กลับลาพี่น้องไปสักก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออวิวหลายๆ
<laughs>